เบิ่งพี่น้อง ด้วยความที่ว่าลมมันแรงหลายเมื่อวานนี่ <laughs> มันพัดกระถาง เบลออกมาดูลูก เบล เบลออกมาเร็ว มันพัดกระถางต้นไม้ยายอิงลงไป กระถางนั่นยายอิงใส่ ใส่อันต้นกุหลาบไว้ซื่อๆยังบ่ทันได้ปลูกเด้อค่ะ นี่จังซี่ <laughs> นี่ใส่ไว้จังซี่ค่ะ ลมพัดลงไปสองกระถาง แต่ยายอิงสิได้ปลูกแล้วค่ะมื้อนี้ ตอนแรกว่าสิหมักดินผสมดินก่อน หมักดินไว้ก่อนจากสองสามมื้อคือสิบ่ต้องได้หมักแล้วค่ะ อ่ะ ปลูกเลยยายอิง นี่ เห็นบ่นี่ อันนี้สแตนออกมาอีกแล้วค่ะหนึ่งช่อเนี่ย อัน Designer Sunset เนี่ย แต่ว่ามื้อมื้อวานนี่ยายอิงไปเห็นกุหลาบ สีสีเหลืองครีมครีมอีก งามงามพี่น้อง เขาลดราคาอีกแล้ว จากสามสิบห้าเหลือยี่สิบห้าปอนด์ต่อต้น งามงามเดี๋ยวสิโทรไปบอกน้องพาอยู่ ให้ไปเอากระถางก็ลดราคาอย่างดีเลยเหลือยี่สิบเก้าปอนด์แต่อันนี้ยายอิงซื้อมาสี่สิบเก้าปอนด์เด้อค่ะเนี่ย อันเนี้ย อัน อันที่คุณจวดซื้อให้นี่มันเป็นพลาสติกเด้อค่ะ เนี่ย อันละสิบกว่าปอนด์นึงแล้วพี่น้องเนี่ย เป็นพลาสติกค่ะ นี่ แต่ยายอิงซื้อน่ะเป็นเซรามิกกับไอ้กับกับไอ้คล้ายๆดินเผา แต่อันนี้บ่แม่นบ่แม่นดินเผาเด้อค่ะ อันนี้มันเป็นพลาสติกผสมกระดาษเด้อแต่ว่าเขามาอัดแข็งอัดอย่างดีเลยพี่น้อง บรรยากาศสวนยายอิงเตรียมปุ๋ยไว้แล้วค่ะ นี่ ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เอามาเบิ่งนำกันเด้อจ้า เนี่ยซื้อปุ๋ยมาแล้วก็ซื้อยามาเมื่อวานเนี่ยไปซื้อปุ๋ย ปุ๋ยปุ๋ยที่เขาหมักแล้วนะคะ ดินที่เขาหมักแล้ว เพราะว่ายายอิงบ่มีเวลาหมักก็เลย ต้องไปซื้อดินที่เขามาหมัก เขาหมักแล้ว เราก็ซื้อมาผสมขี้ม้า อันปุ๋ยที่ของยายอิงหมักไว้นะใส่หมดแล้ว ก็สิได้ไปซื้ออีกนะ แล้วก็ซื้อยาฉีดวีดก็คือพวกวัชพืชนะลองเบิ่งอีฉีดแล้วมันนี่ตายบ่พี่น้องยายอิงฉีดแล้วมันบ่ตาย อันวีดแนวใดฉีดแล้วตาย เนี่ย เนี่ยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยวีดนะผู้ใดอยู่ในอิงแลนด์นะบอกยายอิงเนี่ยเจ้าใส่วียาฆ่ายาเออยาบ่แม่นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าวัชพืชยี่ห้อใด เนี่ยยายอิงฉีดไปแล้วนะเนี่ยบ่มีอาการเลยค่ะเนี่ย เขียวเซย นี่ได้ถ้วยกาแฟมาวางไว้แล้วก็จะปลูกแต่เช้า เพราะว่าอันอากาศมันยังบ่ร้อนหลายเมื่อวานนี้ทั้งทั้งร้อนทั้งลมเด้อพี่น้องลมบ่แม่นลมธรรมดาเด้ลมแบบ พัดยายอิงลงสางได้พุ่นละ <laughs> แม่ยายอิงก็สิเริ่มเฮ็ดค่ะบัดนี้ได้ต้นไม้มาสองต้นพี่น้องค่ะสิมาลงทางนี้ จะขุดลงทางนี้ก่อนนะคะนี่แซมที่ว่างๆอยู่นี่ เนี่ยจ้ะ ให้เบิ่งเนาะว่างามบ่ เนี่ย เขาออกดอกมาแล้วเนี่ยสีเดียวกันซะแม่เนี่ย ว่าแต่ได้คนละสีบ่เป็นหยังเดี๋ยวไปหามาใหม่อีกสีหนึ่ง เนาะนี่ค่ะแล้วก็ อันที่ยายอิงตัดไว้นี่นี่เห็นบ่นี่ ตัดตัดออกค่ะเนี่ยตัดออกจากไอ เพื่อที่จะให้เขาแตกไหมเดี๋ยวยายอิงสิเอาน้ำเอาปุ๋ยใส่ให้เขา นี่ตัดออกไปแล้วค่ะ ยัง ยังเก็บไว้เป็นบางกิ่งเด้อค่ะ บางกิ่งยายอิงก็บ่ทันได้ตัด แล้วก็สิให้อันเนี้ยเขาขึ้นไปไหมนี่ นี่ต้นไม้ เนี่ยค่ะให้เขาเท้าขึ้นไหม นี่ออกมาใหม่ละค่ะเนี่ยให้เขาเลื่อยขึ้นไป เนี่ยค่ะ ยังเก็บบ่ทันเบิดมื้อนี้ก็คิดว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วแล้ว เพราะว่าเมื่อวานนี้บ่ได้เฮ็ดงานในสวนเลยจ้ะลมแฮงแล้วก็แดดแฮง ยายอิงก็เลยบ่ได้เฮ็ดงานในสวน อืม นี่ค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยลม ลมพัดตึงเลยเมื่อวาน <laughs> นี่แหละเนาะเขาเอิ้นลมพัดตึงนะพี่น้อง นี่ กุหลาบยายอิง กำลังออกกุหลาบก็กำลังออกจ้า บ่มีหยังดอกชุ่มแต่สวนน้ำกันนี่ล่ะค่ะ นี่ อันนี้ก็งามแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ 阿拉斯ก้าออกรอบ อันนี้เป็นรอบที่สองค่ะ阿拉斯ก้าที่สองที่สามนี่แหละบัดที่นี่ นางแตกกิ่งออกมาอย่างค่ะ อันเดี๋ยวพี่อิงสิซื้ออันนี้มาอีกตัวหนึ่งเด้อค่ะเด้อนี่ สิให้คุณจวดซื้อให้ เพราะว่าสิต้องเอามาวางพวกพวกนางนางแล้วเนี่ย <laughs> มาคุ้ม พวกนางนางอีกจากอย่างหนึ่งคือเพราะว่าให้นางขึ้นสูงเนี่ยค่ะอันเนี้ย เขาจะได้เลื้อยขึ้นสูงสูงมันเป็นกุหลาบพันเลื้อยทั้งนั้นค่ะทั้งเนี้ย แต่ต้นนี้ โอ้ยเลื้อยคักเลื้อยแน่อีพ่ออีแม่นี่สิได้เฮ็ด สิได้เฮ็ดซุ้มให้เขาเร็วๆนี่ล่ะ ยายอิงก็บ่ทันได้ออกแบบว่ายายอิงสิเฮ็ดซุ้มแบบใดเนี่ย คุณจวดก็บ่ทันได้มีเวลา ไม่หยังดอกคน คนเฒ่าเนาะพี่น้องแล้วเมีย นี่ออกดอกรุ่นสองแล้วค่ะ เนี่ยแตกออกนี่ออกดอกเบิดเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เนี่ยค่ะมันแตกจังซี่ออกแล้วนี่มันสิออกดอกเบิดล่ะค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ตัดตัดกิ่งให้เขาแล้วเขาก็ออกใหม่เด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยล้อมาเบิงรุ่นสองสิบ่ดกเท่ารุ่นแรกจ้ะ นี่ค่ะ สวนยายอิง ตอนเช้าย่างมาเบิงมาลูบมาคลำกะ มีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ ยายนะ ได้มาเบิงมาลูบมาคลำพวกเขานี่ นี่ออกแล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวสิตัดซุมมื้อนี้ไปให้คุณนายเจนกัน เพราะว่าบอกเพิ่นแล้วว่ายายจะตัด ตัดใส่แจกันไปให้เพิ่น กำลังงามพี่น้อง แต่ว่าตัดเป็นหยังยายหญิงต้องต้องรีบตัด เพราะว่าบ่ให้เขาอยู่กับต้นโดน บางอันยายหญิงปล่อยไว้กับต้นโดน คือตัดแล้วนะหัวมันสิได้แตกปีหน้าหัวมันสิได้แตกต้นออกมาเป็นสองต้น คันบ่ตัดก็สิเป็นต้นเดียวคือเก่า ยายอิงก็จะต้องรีบตัด เดี๋ยวตัดแล้วสิเอาไปให้คุณเจนเทิงๆบ้านพุ่นน่ะ นี่ค่ะ ออกหลายช่อแล้วบัดนี้น่ะ ที่ได้ตัดไปให้เพื่อนนะพี่น้อง ความสุขของยายเด้อจ้าส่งความสุขไปให้กัน แต่เช้าๆเด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้มีแต่ความสุขเด้อค่ะเด้อ สวนยายอิงค่ะ อยู่ที่อิงแลนด์จ้ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ